ยามเย็นจ้า หาปูหาปลา ตามทุ่งตามนาดูแดดร้อน พระอาทิตย์กำลังจะตก จ้านู่นอาทิตย์กำลังจะตกโห หกโมงกว่าแล้วเนี่ย พี่น้องเอ๋ยดู หกโมงกว่าแล้ว ทุ่งนาท้องทุ่ง แตก ระแหงไปหมดแล้วนี่ดู อากาศมันร้อน อืม โอ้ได้เยอะอยู่ หาปูหาปลาหา งมหอยกินกันพี่น้อง นี่ บ้านไร่บ้านทุ่งอย่างนี้แหละ หาปูหาปลานี่ โอ้ได้เยอะอยู่นี่ ปลาซิวเยอะอยู่จ้า กุ้งได้บ่กุ้ง เยอะนะเนี่ย อีกสองสามอันอ่าได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่พอกินจ้า เดี๋ยวไปดูอีก สองสามอันนู่น นู่นนู่นนู่น หาอยู่หากินกันไปจ้า บ้านไร่บ้านทุ่งบ้านไร่ชายทุ่งเด้อ ตอนหน้าฝนนะตอนฝนตกนะหญ้าจะเขียวทุ่งนาจะเขียว นี่ดู หน้าร้อน ร้อนเกิน ดูทุ่งนา ดูทุ่งนาพี่น้องเอ๋ยดู นี่หกโมงกว่าจะทุ่มแล้วนะเนี่ยอากาศ อากาศร้อนมาก มันร้อน ดูทุ่งดูทุ่ง อือหือ นู่นเมื่อก่อนจะจอยไปเก็บผักใน นั่นน่ะตรงนั้นแหละ เก็บผักกินกันเก็บผักเก็บหญ้า หาปูหาปลา ตามประสา คนบ้านทุ่ง เด้อจ้า อืมอืม อากาศดีนะยามเย็น ทุ่งนาทั้งนั้นนู่นทางนู้นก็ทุ่ง นี่คลองหาปูหาปลา กินกัน นี่จ้าปลาซิวนู่นได้อีกหลายได้อีกหลายอีกหลายถุงอยู่ นี่จ้า แค่นี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง แค่นี้ก่อนจ้า เดี๋ยวไปดูอันนู้นหน่อย ลุงนันกับรถไปดูอยู่นู่น เราทำกับข้าวเราทำกับข้าวจ้า บ้านคนบ้านไร่ชายทุ่งก็อย่างนี้เลยเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนจ้า เดี๋ยวจอยไปดูตรงนู้นก่อน นู่นไปดูฝั่งนู้น หาปูหาปลาหาหอยกินกันตามภาษาคนบ้านทุ่งจ้า แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนจ้า บ้านไร่บ้านทุ่ง จ้า แค่นี้ก่อนจ้า